หรือเติมหกมีสองอย่างนะ
เดี๋ยวตีลองลองเปิดไปดูนี่มันเครื่องมันมากไปหรือเปล่า แล้วที่เจ้าที่ปุกปัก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 มันเลยไม่
อันนี้ทำอะไรเพิ่มความหนาของยางเหรอ
ไม่ไม่แวดเลย
ยางมันบางไหมข้างนอกเขา จะใช้ไปก่อนแล้วรอให้เขาใหม่
อ๋อเรา เราจะเอาตัวนี้เพิ่มช่วย เออก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะนี่นี่ นี่จะเป็นอบังแล้วนะช่างตีนี่
เนี่ยบางแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวอบังตีเลยเขาจะเรียกอบังนะ
โอ้ช่างนี้ทำดีทำละเอียดดี
อืมนี่ครับวิธีง่ายๆนะครับที่เพิ่มเอายางในเพิ่มเข้าไปนะครับถ้ายางนอกบาง
ทำละเอียดดีพอช่างตะกั่ว
ถ้าใครเก่งก็เพิ่มเข้าไปสักสามชั้น <laughs> มันถ้าถ้าเพิ่มเยอะมันจะงัดเข้าไหมนะยางมันเข้าไหม
ก็
เพิ่มเยอะ
มันก็
ขอบมันจะไม่ขึ้นนะ
อืม
ขอบมันจะมี
เพิ่มได้ประมาณชั้นเดียวนะ
เดียวพอเราแค่เอาใช้ชั่วคราวใช้
ชั้นเดียวก็ชั้นเดียวก็หนาแล้ว
อืม
ชั่วคราว
ก็น่าจะได้นานอยู่หรอก ถ้าไม่ไปเหยียบอันตัวยาวๆนะ
นาน
อ่า
ถ้าไปเหยียบก้อนหินเนี่ยน่าจะอยู่น่าจะเอาอยู่
ไปเหยียบไอ้พวกตะปูหรือว่าเศษเหล็กอะไรยาวๆนั่นก็ ทนไหวหรอก
อืม
แต่พวกหินพวกอะไรไม่เป็นไร
หน้ายางบางก็เพิ่มได้นะครับ อันนี้ช่างจริงๆนะครับไม่ใช่ช่างเปลี่ยนนะครับ แต่ แต่ก่อนไปที่สวน
นี่ก็ทางนี้เก่งใช้ได้
<laughs> รถยนต์นี่เปลี่ยนอย่างเดียว จนจนเขาด่า <laughs> ทุกวันนี้
เช้าที่ไปก็ให้เจ้าของเพเขาสตาร์ทให้กระทืบไป <laughs> ไม่ไหวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงคนเดี๋ยวสตาร์ทให้ ผู้หญิงนะผู้หญิงก็เก่งนะ
อ่า
อืม ผู้หญิงเก่ง แพ้ตัวไทย บ้านอยู่นู่น
งัดยางหวังเมื่อกี้นี่ใช้กี่เหล็ก
พัน
สองเล็ก
สองเหล็กอะ ผมใช้สามเหล็ก <laughs> โอ้ยงั้นตอนแรก แต่เหล็กของผมมันอ่อนนะเหล็กร้านยี่สิบบาทเนี่ยไม่ได้เรื่อง
อืม มันเป็นเหล็กก่อน
เหล็กอ่อนงัดแล้วเหล็กงอไปด้วยมันงัดได้ใช้จักรยานนะ ยิ่งพวกมอไซค์ยางยางใหญ่ๆยางหลังนะ
ถ้าขอบสิบสี่ไม่ได้เลยละงอ หงิกไปเลยละ
อืม อันนี้ยางมันเก่าแล้วนะมันงัดยังงัดง่ายนะ ถ้ายางใหม่ๆมันตึงนะ
ยังใหม่ตึง นี่ขนาดยางเก่าๆเนี่ยผมถอดมาโอ้งัดยังงัด <laughs> ทีงัดไม่ออก
บางทีต้องใช้น้ำสบู่ช่วยให้มันลื่นๆ
มันแข็ง <laughs> ผมก็มือแข็งมาชกอย่างเดียว ไอ้รถนี้มันรถสองจังหวะมันโดนฝนโดนอะไรก็ไม่ค่อยดี มันไม่ได้เข้าลมด้วยโอ้ โดนฝนก็สตาร์ทยากเข้ามาเหนื่อยร้อนมันก็ไม่อยากจะติดติดมาก็ปุบปับปุบปับเนี่ย มันไม่คล่องเลยมันเป็นอะไรมัน บางทีมันจะแวดแวดแวดเรียนเราเบิ้ลมันเร่งมัน
ยางเสียแล้ว ไม่ค่อยอยู่แล้วลม เสร็จแล้วมึงอ่ะ
ร้อยแล้ว เดี๋ยว